สวัสดีครับ หลังจากไม่ได้ตอบคอมเมนต์กันนานนะครับ วันนี้มา สี่ คอมเมนต์เลยนะฮะ คอมเมนต์แรกนะครับ เลนส์ที่ใส่ แซด วี ตัวนี้ในรีวิวเป็นเลนส์อะไรครับ แล้วเลนส์ตัวนี้ใช้กับ เอ หกพันหก ได้ไหมครับ พี่ครับ ตอนนี้อยากไปหา เอ หกพันหก ยังน่าใช้อยู่ไหมครับ แล้วถ้าเทียบกับ หกพันสี่ ถ้าถ่ายรูปด้วย ถ่ายวิดีโอด้วย ตัวไหนดีกว่าครับ ขอบคุณครับ พี่ครับ เอ หกพันหก มือสอง กับ เอ หกพันสี่ มือหนึ่ง ราคาเท่ากันในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ อยากมีกล้องไว้ถ่ายครอบครัว เวลาไปเที่ยวสักหนึ่งตัว ควรเลือกทางไหนดีครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะกำลังจะซื้อ เอ หกพันหก ในปี สองพันยี่สิบห้า ยังน่าสนใจไหมครับ วันนี้พี่ก็เลยมากับตัวนี้ครับ เอ หกพันหก นะครับ ก็ใช้มานานแล้วนะ จริงๆก็ใช้ตั้งแต่รีวิวครั้งแรกกันแหละ แล้วก็เลนส์ที่ติดตัว แซด วี อี สิบ นะ คือตัวนี้ครับ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นเลนส์ของ Sony เองนะ พี่เคยรีวิวไว้แล้ว เดี๋ยวยังไงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ซึ่งเลนส์ที่ใช้สำหรับกล้อง Sony อย่างตัว เอ หกพันหก นะครับ ก็จะมีอยู่แค่เมาส์เดียวนะครับ ก็คือเมาส์ E นะครับ คือถ้าตัวไหนเป็นเลนส์เมาส์ E ก็สามารถใช้กับตัว เอ หกพันหก ได้นะครับ อย่างอันเนี้ยเขาจะเขียนไว้เลยว่า E หนึ่งจุดแปด แล้วก็ทับ สามสิบห้า โอ เอส เอส นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเลนส์ โอ เอส เอส คือเป็น Optical Steady Shot นะครับ คือเป็นเลนส์ที่มีกันสั่นในตัวนะครับ ก็คือเราสามารถใช้คำสั่งระบบกันสั่นในกล้องเพื่อให้เลนส์ทำงานได้นะครับ ก็เป็นเลนส์ที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เลนส์ตัวอื่นๆที่เคยรีวิวนะครับ ที่ใช้กับ Sony เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ให้ดูแล้วกันว่ามีเลนส์ตัวไหนบ้างนะครับ ก็มีหลายตัวนะ เนี่ยครับ เพียบเลย แล้วก็ถ้าระหว่างตัวนี้นะครับ ตัว Sony เอ หกพันหก กับตัว เอ หกพันสี่ นะครับ ทาง Sony เขาจัดเลเวลของกล้องไว้อยู่คนละเลเวลนะครับ ตัว เอ หกพันหก เนี่ยจะเป็นกล้องระดับ Advanced นะครับ ตัว เอ หกพันหก เนี่ยมาแทนตัว เอ หกพันห้า แล้วก็ตัวถัดไปของ เอ หกพันหก ก็คือ เอ หกพันเจ็ด นะครับ ส่วนตัว เอ หกพันสี่ นะครับ จะเป็นระดับ Mid Range ก็คือเป็นระดับกลางนะ ซึ่งตัว เอ หกพันสี่ เนี่ยก็จะมาแทนตัว เอ หกพันสาม นะฮะ ซึ่งจะทำให้ตัว เอ หกพันหก เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบางอย่างที่เหนือกว่า เอ หกพันสี่ อยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ ต้องพูดว่านิดหน่อยเพราะว่ามีหลาย ๆ อย่างที่ใกล้เคียงกัน ไม่งั้นคงไม่มีคำถามใช่ป่ะ เฮ้ย มันดูใกล้เคียงกันมากระหว่างตัว เอ หกพันหก กับตัว เอ หกพันสี่ นะครับ ซึ่งหลัก ๆ ที่เห็นได้ชัดก็คือระบบกันสั่นนะครับ ตัว เอ หกพันหก เนี่ยจะมีระบบกันสั่นในตัวแบบ ไอ บี ไอ เอส นะครับ ซึ่ง เอ หกพันสี่ ไม่มีนะครับ อันนี้คือข้อได้เปรียบหลักนะครับ ซึ่งระบบกันสั่นในตัวเนี้ยถ้าสำหรับพี่นะ พี่รู้สึกว่าระบบกันสั่นในตัวของกล้องเนี้ยจะมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอ แต่ถ้าสำหรับการถ่ายภาพนิ่งพี่รู้สึกเฉยๆนะครับ เพราะว่าอะไรวะ เพราะว่าถ้าเรามีความรู้เรื่องของการควบคุมกล้องนะครับ เราก็จะรู้วิธี ของการกันสั่นได้ แต่ถ้าถ่ายวิดีโอนะครับยิ่งถ้าเราใช้เลนส์ช่วง tele หน่อยนะครับเวลาเราเอามือถือกล้องถ่ายวิดีโอเนี่ยแค่มือสั่นนิดเดียววิดีโอที่เราได้ก็แบบสั่นไหวอะแต่ถ้าภาพนิ่งเราก็จะควบคุม speed shutter ได้ใช่ปะใช้ขาตั้งกล้องก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นวิดีโอก็ต้องขึ้น gimbal ก็ลำบากอีกสำหรับบางคนนะครับการเอากล้องใส่ขาตั้งกล้องกับเอากล้องใส่ gimbal เนี่ยคนละเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเน้นเรื่องวิดีโอนะครับพี่ว่าความได้เปรียบของ เอ หก หก เนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของวิดีโอมากกว่า เพราะมีระบบกันสั่นในตัวนะครับซึ่งอันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับนี่ นี่ครับคือแบตของ เอ หก หก เนี่ยจะเป็นแบตก้อนใหญ่นะครับเดี๋ยวเทียบให้ดูเนี่ยครับอันนี้แบตของ แซด วี อี สิบ ซึ่งก็ใช้กับ เอ หกพันสี่ นะครับเป็นแบตก้อนเล็ก อันนี้แบตมีขนาดที่ต่างกันนะครับ ซึ่งตัว เอ หก หก เนี่ยต่อแบตหนึ่งก้อนนะครับสำหรับการถ่ายภาพนิ่ง สามารถถ่ายภาพได้ถึง แปดร้อยสิบ ภาพ อันนี้ถ่ายได้ เอ หกพันสี่ นะครับ ถ่ายได้ สี่ร้อยสิบ ภาพ ก็คือสามารถถ่ายภาพได้มากกว่าประมาณ สอง เท่า แล้วก็ถัดมาอีกอันหนึ่งก็คือนี่ครับของ เอ หกหก เนี่ยจะมีช่องเสียบไมค์แล้วก็มีช่องเสียบหูฟัง แต่ของ เอ หกพันสี่ นะมีช่องเสียบไมค์อย่างเดียว ไม่มีช่องเสียบหูฟังให้ จะเห็นว่าถ้าเราจะเน้นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอใช่ปะยังไงตัว เอ หกหก ก็จะมีฟังก์ชันที่เหนือกว่านะครับ ซึ่งจริงๆก็เคยมีคำถามถามเข้ามานะว่า ถ้าไม่มีช่องเสียบหูฟังเนี่ย เราจะเสียบหูฟังจากตรงไหนได้บ้างนะครับ ถ้าใครใช้ไมค์ข้างนอกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นไมค์ wireless นะครับที่มีตัวรับอยู่กับกล้องเนี่ย ส่วนมากเขาจะมีช่องเสียบหูฟังให้ในตัวรับสัญญาณนะครับ เดี๋ยวให้ดูอ่าอย่างตอนนี้นะครับพี่ใช้ไมค์ของ Comica นะครับ อันนี้คือตัวรับสัญญาณของเขานะครับเขาจะมีช่องอยู่ สอง ช่องนะครับ อันนึงจะเขียนว่าเอาแล้วก็อันนึงจะเป็นรูปสัญลักษณ์ของหูฟังนะครับ อันนี้คือตัวรับสัญญาณนะครับ ส่วนมากตัวรับสัญญาณของไมค์นะครับเกือบทุกตัวเกือบทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นรุ่นที่ไม่มีนะ ใช้คำว่าเกือบทุกรุ่น ถ้าเราต้องการใช้นะครับ แล้วก็สมมติว่าเป็น เอ หกพันสี่ ไม่มีช่องเสียบหูฟังใช่ป่ะ เราก็เลือกไมค์ที่มีตัวรับสัญญาณที่มีช่องเสียบหูฟัง ตรงนี้ก็จะมีประโยชน์นะ เราก็ใช้ตัวช่องเสียบหูฟังจากตัวรับสัญญาณของไมค์ตัวเนี้ยนะครับแทนได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆก็ได้แค่รู้ว่าเสียงมาถึงตัวรับสัญญาณนะครับ แต่ถ้าลืมเสียบไมค์เข้าไปในกล้อง เสียงก็ไม่เข้ากล้องอยู่ดี แต่ก็ถือว่าเป็นทางออกทางหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการเช็คเสียงนะครับ เพราะว่ากล้องเราไม่มีก็ต้องเลือกตัวรับสัญญาณที่มีช่องเสียบหูฟังนะครับ ส่วนในเรื่องของระบบโฟกัสก็มีจำนวนจุดโฟกัสที่เท่ากันนะครับ ความเร็วก็เท่ากันไม่ได้ต่าง แต่สิ่งที่ต่างก็คือตัว เอ หกหก เนี่ยจะมี eye tracking ของ animal ให้ของสัตว์นะครับ ซึ่งถ้าใครคิดว่าจะถ่ายสัตว์ก็ตัว เอ หกหก ก็นั่นแหละครับ ก็เหมาะกว่า แต่ถ้าไม่ได้ถ่ายก็ เอ หกสี่ ก็โอเคนะ แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของความแตกต่างก็คือในเรื่องของขนาดและน้ำหนัก ด้วยความที่มีระบบกันสั่นในตัว แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่านะครับ body ของ เอ หก ก็เลยมีขนาดที่หนากว่า ความกว้างความสูงเท่ากันนะครับ แต่ความหนาเนี่ยตัว เอ หก จะมีความหนากว่า แล้วก็พี่รู้สึกว่าเนี่ยความหนาเนี่ยความใหญ่ของ grip เนี่ยทำให้รู้สึกจับกระชับมือยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใครชอบแบบถือกล้องที่แบบจับได้กระชับมือนะครับตัว เอ หก ก็ก็ดีกว่า ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าแพงกว่าใช่ปะและโดยเฉพาะที่บอกว่า มือสองของตัว เอ หก กับมือหนึ่งของ เอ สิบสี่ ราคาเท่ากันนะครับถ้าเป็นพี่นะครับแล้วก็สมมุติด้วยนะว่าพี่เป็นมือใหม่ ถ้าสำหรับมือใหม่นะครับกล้องมือหนึ่งกับมือสองพี่แนะนำให้เลือกกล้องมือหนึ่งดีกว่า เพราะว่าเราจะไม่รู้สึกเจ็บตัว เพราะว่าตัวมือสองเนี่ยเราไม่รู้ว่าผ่านอะไรมาบ้างนะและยิ่งราคาเท่ากันนะถ้าเกิดใช้ไปใช้มาสักพักใช่ป่ะแล้วเกิดมีปัญหาอะไรเงี้ยความเป็นกล้องมือสองเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากถ่ายรูป อาจจะทำให้เรารู้สึกแย่ได้นะครับเพราะฉะนั้นกล้องมือหนึ่งนะครับอย่างน้อยมีประกัน แล้วก็อย่างน้อยมีความใหม่ อันเนี้ยพี่รู้สึกว่าความเป็นมือหนึ่งเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบมือสองอยู่แล้วนะครับซึ่งนั่นแหละคำตอบง่ายๆก็คือถ้ามือหนึ่ง เอ หก สี่ นะครับกับมือสอง เอ หก เนี่ยถ้าเป็นพี่และพี่เป็นมือใหม่นะครับพี่จะเลือก เอ หก สี่ แต่ถ้าเป็นมือหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ยอมซื้อ เอ หก ในราคาที่สูงกว่า เอ หก สี่ เนี่ยยังไงตัว เอ หก ก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับไม่งั้นเขาไม่จัดเลเวลให้เป็น Advanced กับ Mid Range ใช่ปะแล้วก็ฟังก์ชันที่มีในตัว เอ หก อย่างที่พูดไปเนี่ยก็มีมากกว่าแล้วก็ดีกว่า เอ หก สี่ อยู่แล้ว มาส่วนสเปคที่เหมือนกันสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะตัว เอ หก กับ เอ หก สี่ นะเปิดตัวในปีเดียวกันนะในปี สองพันสิบเก้า ตัว เอ หก สี่ นะจะเปิดตัวในเดือนหนึ่งนะครับคือเดือนมกราส่วนตัวเนี่ยครับ เอ หก เนี่ยเปิดตัวเดือนแปดคือเดือนสิงหานะครับทั้งคู่มีความละเอียดเท่ากันที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับมีค่า ไอ เอส โอ เท่ากันนะครับต่ำสุดที่ หนึ่งร้อย สูงสุดที่ สามหมื่นสองพัน เหมือนกัน มีจอขนาดเท่ากันนะครับอยู่ที่ สาม นิ้วความละเอียดเหมือนกัน เป็นแบบทัชสกรีนเหมือนกันนะครับช่องมองภาพก็มีขนาดเท่ากันนะความละเอียดเท่ากันด้วย สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องที่ความเร็ว สิบเอ็ด เฟรมต่อวินาทีเท่ากันนะครับถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ โฟร์ เค เหมือนกันมี S-Log ให้เหมือนกันนะถ่ายวิดีโอแบบ Unlimit นะครับเหมือนกัน มี Wi-Fi มี Bluetooth นะครับมี เอ็น เอฟ ซี เหมือนกันนะครับอันนี้คือไม่ต่างเลย ถ้าจะให้สรุปก็อย่างที่เห็นในมืออยู่แล้ว ถ้าใครเห็นคลิปที่พี่พูดถึง Sony แรกๆนะครับ ก็จะรู้ว่า เอ หก สี่ คือกล้องที่พี่ชอบแล้วก็พี่อยากได้ที่สุด ถ้าเป็น เอ พี เอส ซี นะครับ แต่ถ้าเป็น Full Frame ตัวที่ชอบแล้วก็อยากได้คือตัว เอ เจ็ด ซี นะครับ แต่พอมาถึงวันนี้จะเห็นว่ากล้องที่อยู่ในมือพี่กลับเป็นตัว เอ สิบหก พูดง่ายๆนะครับก็คือเมื่อเอาสองตัวนั้นมารวมกันก็ได้เท่ากับตัว เอ สิบหก อันนี้สำหรับพี่นะครับ สำหรับคนที่มีงบประมาณนะครับสามารถซื้อ เอ หกพันหก ได้ พี่ก็จะแนะนำ เอ หกพันหก ที่เป็นมือหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราเป็นมือใหม่ และต้องเลือกระหว่าง เอ หกพันสี่ มือหนึ่งนะครับกับ เอ หกพันหก มือสองเนี่ยพี่ก็แนะนำ เอ หกพันสี่ มือหนึ่งมากกว่า แต่ถ้าเรามั่นใจว่าการใช้กล้องมือสองอย่างพี่นะครับตัวนี้ก็เป็นมือสองนะครับไม่ใช่มือหนึ่งแต่เป็นมือสองที่ใหม่มาก แต่ถ้าเรามั่นใจเนี่ยอย่างที่พี่พูดเนี่ยด้วยความใหม่ถึงแม้ว่าจะเป็นมือสองก็ราคาก็ค่อนข้างสูง แต่ส่วนต่างที่เหลืออะไรเงี้ยแต่ส่วนต่างที่เราได้นะครับก็เป็นหมื่นเลยนะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะแล้วก็มากับความมั่นใจว่าเรารู้สึกว่ามั่นใจว่ามือสองตัวนี้ที่เราได้มาเนี่ยเราสามารถไว้ใจได้นะครับเราก็สามารถซื้อมือสองก็ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับใจขึ้นอยู่กับใจอย่างเดียวเลยนะครับแต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์มือหนึ่งดีกว่าคลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าหากใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ